หลังจากการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาอีก 0.75 นะครับ ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับดาวโจนส์เลยนะครับ ดาวโจนส์ในช่วง 5 วันที่ผ่านมาเนี่ยบวกขึ้นไปถึงเกือบเกือบ 900 จุดนะครับ อยู่ที่ 894 ถ้านับในช่วงของ 1 วันที่ผ่านมาก็บวกไปถึง 300 จุดกันเลยทีเดียว มาบวกในช่วงที่บ้านเราหยุดน่ะ นึกออกไหม <laughs> ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดบ้านเราแบบไม่ได้ปิดยาวเนาะ ก็น่าจะบวกชัดเจนตามไปด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินเฟ้อหรืออัตราดอกเบี้ยก็ตามนะครับ การที่มาในครั้งแรกเนี่ยได้รับผลกระทบเสมอครับ ทุกข่าวทุกเรื่องราวครับมาครั้งแรก แต่ถ้าเกิดมาเริ่มนานแล้วทุกคนเริ่มได้รับข่าวอ๋อรู้แล้ว ชินชาแล้วอ๋ออันนี้เก็ตแล้วเข้าใจแล้วว่ามันมีผลกระทบต่อ กระบวนการภาพรวมเศรษฐกิจอะไรยังไงมันจะทำให้หุ้นกลายเป็นขาขึ้นหุ้นกลายเป็นขาลง เชื่อเถอะว่าคนส่วนใหญ่นะครับ น่าจะเกือบทั้งหมดแหละอยากให้หุ้นมันเป็นขาขึ้นกันทั้งนั้นนะภาพรวมของทุกตลาดมันก็เป็นขาขึ้นนะเนี่ยหมายถึงภาพรวมใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ ของทุกตลาดมันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเราเป็นอเมริกาแต่อเมริกานี่แบบขึ้นแล้วขึ้นอีกนะบ้านเรายังขึ้นแล้วก็ไปเกรงใจแนวต้านเดิม แต่ก็ไม่มีอะไรครับ ก็หวังว่าสัปดาห์นี้นะครับ บ้านเราจะขึ้นไป test แนวต้านที่อยากให้ไปถึงครับ นั่นก็คืออยู่ที่ เลข 1,600 เลยฮะ 1595 เนี่ยประมาณนี้นะ ซึ่งเลขที่เขาควรจะไปแตะเมื่อก่อนนี้ที่ผมให้ไว้นะฮะ 1565 นี้ กระจุยกระจายครับ คือปิดแบบไม่เหลียวหลังเลยนะ ปิดแบบยืน 1576 เลย ทีนี้เลขที่อยากจะเห็นการยืนอีกเลขหนึ่งก็คือ 1595 หรือไม่ก็ปิด 1,600 ไปเลยนะครับ แล้วก็ไปพักตัวโซนนั้น โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ ในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันที่ 1 สิงหาแล้วนะครับ เปิดเดือนใหม่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดแบบตั้งใจจะทำอะไรใหม่ๆ อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ก็มาเริ่มใหม่ไปพร้อมกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหุ้นว่าวันนี้มีตัวไหนน่าสนใจ โดยที่จะกลับไปทำการบ้านของสัปดาห์ที่แล้วก่อนด้วยนะครับ ก็หลายๆตัวที่เป็นหุ้นพักตัวเนี่ยมันเริ่มที่จะแสดงให้เห็นแล้วนะ ว่าการพักตัวมีศักยภาพยังไงนะครับไล่ไปทีละตัวนะครับ ตัว BH เนี่ยตัวนี้เราเล่น DW อันนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังคงอยู่ในโซนยังไม่ได้เลือกขึ้นเลือกลงเนาะต่อด้วยอนันต์ก็ยังอยู่ในโซนของการพักนะครับ AP นี่ยังอยู่ในโซนของการพักนี่ไม่ใช่แบบว่าหนีไปไหนนะ คือให้จับตามองต่อนะ ดูซิว่าพักเนี่ยมันจะมีการยกไหมเดี๋ยวจะมีตัวอย่างการยกให้ดูนะครับ อย่าง AS นี่มันยกไว้แล้วนะครับแบมยังอยู่ในการพักอยู่นี่ยังสวยนะครับ เพราะว่ามันมีการดึงกลับแบบนี้สวย ทีนี้ดูตัวนี้นะครับ BE8 เนี่ยเราจะเห็นการพักตัวโซนนี้เห็นไหม แล้วมันก็ยกขึ้น เห็นไหมฮะอ่ะนี่คือ reward นะครับของคนที่เฝ้ารอหุ้นที่พักตัวเนี่ยถ้าเราเฝ้ารอแล้วก็ไปเก็บสะสมในโซนนี้นะครับ ตรงนี้คือ รางวัลนั่นแหละอ่ะพูดง่ายๆนะ ดูต่อนะครับ ตรงนี้ยังพักตัวอยู่นะ CPW อันนี้สวยเลยนะครับ ETC อันนี้ก็พักตัวอยู่นะครับ Human นี่ อันนี้เบรกขึ้นมาเห็นไหมหลังจากที่มีการพักตัวแบบนี้เรียบร้อยแล้วมันก็จะเบรกขึ้นไปนะครับ แต่ตรงนี้เพิ่งจะเป็นต้นเทรนถ้าดูใน time frame day นี้เพิ่งจะเห็นขึ้น พักทะลุตัวนี้เป็นต้นเทรนนะครับ ชัดเจน Index Living Mall อันนี้พักตัวอยู่ NSL พักตัวสวยมากนะครับ แท่งนี้สวยมาก สุภาลัยยังพักตัวอยู่ครับ แล้วก็ทีคาก็ยังอยู่ในโซนของการพักตัวอ่ะมาดูการบ้านของวันนี้กันบ้างครับ วันที่ 1 สิงหา เราจะเริ่มด้วยการเล่นเร็วก่อนนะครับ ก็คือ Advance Advance เนี่ยมองไว้เป็นตัว DW Call นะครับ Stop Loss ไม่ลึกครับ แค่ไม่กี่ช่องนั่นเองนะครับอยู่ที่ 198ฮะ198 ในขณะที่ถ้าเปิด call ก็มีโอกาสกินไปข้างบนถึง 205 นะครับ ใครเล่น DW ไม่เป็นแนะนำอย่าเล่นนะครับ คือคุณต้องมีความรู้อย่างน้อยก็ต้องเทียบดูตารางเป็นนะฮะ รู้ การเทียบรู้อายุ รู้ time decay รู้ดอกเบี้ยนะครับ ไม่แช่เหมือนหุ้นนะ มันไม่สามารถเล่นแช่ได้นะครับ ไม่งั้นโดนกินช่องหนึ่งก็ อาจจะบรรลัยได้นะครับ โอเค ใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่อง DW เพิ่มเติมเนาะก็สามารถหาอีบุ๊กมาอ่านได้นะครับ ของ Money Hero ก็มีอีบุ๊ก DW ฉบับสมบูรณ์ ใครสนใจสอบถามได้ที่ Line @MoneyHero เนาะต่อด้วยตัว Day Trade อีก 2 ตัวนะครับ นั่นก็คือหุ้น CCET ใน CCET เนี่ยมันเบรกไปแล้วเห็นไหม เบรกไปแล้วแต่ลงมารอ ดูนะ ตัวนี้คือเบรกเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ลงมาพักในตำแหน่งเดิมเลยก็คือ 2.52 เราดู time frame เลยครับ 5 นาที ดูนะ ชุดนี้เบรกมาพร้อมกับ volume เห็นไหมครับ พักตัวพักตัวพักตัวชุดทั้งหมดเนี่ยผมมองเป็นการพักตัวหมดเลยนะ แล้วก็เบรกอีกรอบหนึ่งนี่โอ้โห สวยงามนะ มาพร้อมกับ volume ก้อนเบ้อเริ่มเลย แล้วก็พักตัวลง รอดูครับการเบรกตัวอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตัวนี้จับตาดู เป็น day trade นะครับ ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะวิ่งวันไหน มันอาจจะวันอังคารก็ได้ หรือวันพฤหัสก็ได้ อันนี้ไม่รู้ แต่ว่าอยากให้จับตาดูในโซนนี้นี่ในโซนนี้มีการเบรก2.58 เมื่อไหร่ ก็จะลากกันขึ้นไปยาวๆนะครับ ต่อด้วย day trade อีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือเฮง สำหรับเฮงเนี่ยจริงๆเรามองไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ผมคิดว่ามันจะปิดเกม ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเอาจริงๆนะครับ แต่ว่า เขาก็เลือกที่จะพักแล้วก็ออกข้างยาว อาจจะด้วยเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีแค่ 2 หรือ 3 วันใช่ไหมประมาณ 3 วันนะครับที่ตลาดเปิด ทีนี้ในช่วงนี้ก็เป็นการพักตัวทั้งหมดเลยนะครับ ก็รอดูการยืนได้ในกรอบของการพักชุดนี้ก็ยืน 3.4 นะครับ มาพร้อมกับ volume ก็จะเป็น trigger หนึ่งที่บอกว่าเกมจะเปิดแล้วนะครับ ก็แนวต้านมองที่ 3.56 บวกบวกเนาะอ่ะต่อไปจะเป็นการดูแบบ time frame day นะครับ แล้วก็จะรอดูการเบรกหลังจากการพักตัวเนาะ เริ่มด้วย Asian นะครับ Asian เนี่ยมีขึ้นพักทะลุเรียบร้อยนะครับ อันนี้กับตัวต้นเทนชัดเจนนะฮะ โดยที่แนวต้านก็อยู่ประมาณ 17 บาท Asian นี่น่าจะได้รับผลกระทบเชิงบวกนะจากค่าเงินนะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามดู ต่อด้วย BCH BCH เนี่ยพักนานมากครับ แต่ก็ไม่หลุด low เห็นไหมพักนานนะฮะแต่ยังคงเอ๊ะจะยังไงเนี่ยยังคงเล่นอยู่นะครับ รอดูการเบรก20.6 ตรงนี้นะครับ ก็จะไปต่อแนวต้าน 22.5 หุ้นดีเหมือนกัน ดีกับ BCH เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือพักตัวออกข้างนาน คือตัวดีเนี่ยเราติดตามมาตั้งแต่เขายังไม่เบรก6บาทถูกไหม อยู่ในช่วงของโซนนี้ ปรากฏว่าพอเบรก6บาทไปแล้วเจอแท่งแดง แท่งแดงกินลงมาแท่งเขียวก็สวนขึ้นไปเช่นกัน ทำขึ้นพักทะลุแต่ก็ไม่ไป แต่ก็ไม่ลงนะ นึกออกไหมไม่ขึ้นแต่ก็ไม่ลงก็ยังคงอยู่ในโซนนี้ครับ6บาทถึง6บาท50ตัวนี้ก็น่าจับตามองเหมือนกัน ว่าจะมีการเบรกทะลุ 7 บาทเมื่อไหร่นะตัวนี้ก็มองขึ้นนะครับ ต่อด้วยดูโฮมดูโฮมเนี่ยตอนลงก็ลงแบบใจหายแล้วตอนขึ้นก็ ลูกพี่ขึ้นไวเหลือเกินนะครับ ชุดนี้ขึ้นพักทะลุนะครับ การกลับตัวในต้นเทนแนวต้านไม่ได้ไกล 17.2 แต่ก็พอเล่นได้ Stop Loss ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเล่นเร็วก็ใช้ 14.4 ก็ได้ อีก 2 ตัวนะฮะคล้ายๆกับฝาแฝดกันเลย ราคาก็ เบาๆนะครับ ตัวนี้ ECF อยู่ในโซนของการพักตัวออกข้าง ตัวนี้น่าสนใจนะครับ Stop Loss ไม่ได้ลึกมากครับ ใช้ 1.62 หรือว่า 1.57 ก็ได้ อันนี้คือการพักตัวออกข้าง ยังไม่ได้กลับตัวนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ ETC นี่ก็รอการสะสมกำลังโซนนี้อยู่ เพื่อรอการเบรกขึ้น ทั้ง 2 ตัวนี้ยังไม่ได้กลับตัวนะครับทั้ง ECF แล้วก็ ETC รอการกลับตัวก็หวังว่าจะได้เป็นชุดแรกนะฮะของการกลับตัว ต่อด้วย Human Human เนี่ยให้การบ้านเป็นเมื่อวันก่อนแล้วก็มาติดของวันนี้อีกนะครับ เพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยมันยังไม่กลับตัวจริงๆนะฮะมันเป็นการขึ้นพัก รอการทะลุ ซึ่ง ไปทะลุวันที่ 27 นะครับ เราได้การบ้านของวันที่เท่าไหร่ของวันที่ 27 เลยนะ เช้าวันที่ 27 แล้วก็มันขึ้นไปปิด 11.7 ตรงนี้มองว่าเป็นแค่ ต้นเกมนะครับ ก็รอดูการกลับตัวว่าจะมายังไง แต่ว่า Human ก็ต้องบอกไว้อย่างหนึ่งว่า เขาใช้เวลานะ เขาไม่ได้แบบว่าขึ้นกระชากกระชากนะ เนี่ยเห็นไหมฮะ เวลาขึ้นของ Human ก็จะขึ้นพักออกข้างนานๆหน่อยแล้วก็ขึ้น อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ชุดนี้ก็ขึ้นพักออกข้างนานๆแล้วก็ขึ้นนะครับ โอเค J WD ชุดนี้ก็เนี่ยรอการพักตัว นะ แล้วก็รอดูการกระชากนะครับเอาแบบแนวต้าน 14.4 ก็พอนะ เมเจอร์อีกตัวหนึ่งที่เก็งไว้นะครับว่าวันนี้น่าจะมีการเล่นกันนะครับเพราะว่าช่วงของวันหยุดเนี่ยมีอะไรบุพเพสันนิวาสภาค 2 ใช่ไหมผมเอาจริงสารภาพเลยภาคแรกก็ดูแบบไม่ปะติดปะต่อนะฮะแต่ว่าก็รู้มาจากเพื่อนๆที่อัพ Facebook เนี่ยภาค 2 ก็ผมก็ไม่ได้ดูผมก็ไม่ได้เข้าโรงหนังนะแต่ว่ากระแสมาแรงมากแล้วก็แบบวันเดียวทำรายได้50 ล้านประมาณนี้ใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาน่าจะมาเล่นเมเจอร์กันนะแนวต้านอยู่ที่22 บาทและอีกอย่างหนึ่งคือวันที่27เนี่ยมันถูกดึงลงแล้วนะเห็นปะถูกดึงลงมาอยู่ในโซนของแบบ 20.1 อ่ะแล้วก็ดึงกลับ ไปปิดสูงด้วยนะฮะ 20.6 ก็รอติดตามดูแล้วกันวันนี้อาจจะเปิดบวกก็ได้นะครับ PJW นะอีกชุดหนึ่งนะครับที่มีการกลับตัวก็การกลับตัวจริงๆมาตั้งแต่วันที่25นะครับแล้วตรงนี้ก็ยืน 4 บาทเรามารอลุ้นดีกว่านะครับสำหรับ PJW นี้ลุ้นให้มีการพักตัวโซน4 บาท แล้วก็กลับตัวไปเป็น 4.5 ส่งประมาณนี้เนาะพรามนายนะครับเอาอีกแล้วเป็นหุ้นที่แบบว่าเฮ้ยเล่นอีกแล้วเหรอนะเพราะว่านี่ดูขาขึ้นชัดชัดมากมากมากเลยนะครับแนวต้านตรงนี้ให้แบบ20 บาทไปเลยหรือไม่ก็แบบ 19.8 ประมาณนี้นะ20 น่าจะผ่านยากโอเคแล้วก็ RCL ชุดนี้รอการพักตัวโซนนี้แล้วก็รอดูว่าจะไปต่อนะครับสุดท้ายนะฮะสบาย ชื่อนะอาจจะไม่ค่อยสบายเหมือนชื่อเท่าไหร่ในรอบหลังนะครับเพราะว่า ถ้าเทียบกับราคาแล้วนะครับกับคุณภาพตอนนี้ยังถือว่าค่อนข้างแพงนะครับแต่ก็รอดูผลงานในอนาคตที่กำลังจะเข้ามา สบายมีการพักตัวตรงนี้เริ่มยืนได้แล้วล่ะนะครับถ้ากลับตัวชุดนี้จริงๆก็แนวต้านก็จะเป็น21 บาทครับผมโอเคจบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถไปเฝ้าได้เลยส่วนใครที่ถามคำถามนี้ไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปนะครับแล้วก็วันนี้นะจริงๆผมอัดคลิปตั้งแต่วันที่30 กรกฎาคมแล้วก็วันที่ลงคลิปก็คือวันที่1นะครับ ในสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับของการรับสมัครคอร์สหุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตรุ่นที่ 5 ใครที่สนใจนะครับในเรื่องของการ run trend แบบ VI นะครับการเลือกหุ้นคุณภาพดีการดู story ของหุ้นการแบบถือหุ้นไปสักระยะหนึ่งอ่ะคือไม่ได้สั้นมากๆแต่ก็ไม่ได้ยาวจนเกินไปนะครับ ใครสนใจเทคนิคนี้ของอาจารย์ภูมินะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอร์สหุ้นเด้งเปลี่ยนชีวิตรุ่นที่ 5 ได้ที่ Line @ Money Hero ตรงนี้เลย โอเคอ่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมไปพูดคุยกันต่อดีกว่านะครับในช่วงท้ายคลิป นะฮะจากคลิปวันที่ 27 กรกฎาคมนะครับ คอมเมนต์ 18 คอมเมนต์โอเคนะฮะ TLI ราคาสูงมากเมื่อเทียบกับกลุ่มประกันด้วยกัน Book value 2 เท่ากว่า ขณะที่บริษัทอื่นต่ำกว่า 1 เท่า มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของหุ้นที่เข้ามาในตลาดใหม่ๆ คือเขาไม่ขายของถูกหรอกครับ สมมุติว่าเราปั้นบริษัทขึ้นมา บริษัทหนึ่ง แล้ววันหนึ่งโหจนดันมันเข้าตลาดได้เนาะแล้วก็ ต้องการระดมทุนเพื่อที่จะ 1 อาจจะ exit นะสมมุตินะ exit 2 อาจจะขยายกิจการ 3 อาจจะต้องการแบบวางมือ โยกไปให้กับผู้บริหารที่มีความสามารถดีกว่าหรืออะไรเงี้ยนะครับ มันคือการระดมทุนนะพูดง่ายๆมันคือการระดมทุน โดยที่การระดมทุนตรงนี้เขาไม่ขาดทุนแน่นอน นะเพราะฉะนั้น book value 2 เท่าเนี่ยผมว่าธรรมดา นะสำหรับช่วงแรกๆที่เอาเข้าตลาดเนาะแต่ว่าอยากให้รอดูดีกว่า ผมไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีนะฮะ แต่ว่ารอดูไปพร้อมกันนี่แหละ อย่างเช่น รอดูงบไตรมาสแรกที่จะออกมา รอดูงบไตรมาสจบปีแรกที่เข้าตลาดว่าศักยภาพเนี่ยทำได้อย่างที่ บอกเอาไว้หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับประกันเนี่ยไม่ได้หมายถึงตัว TOI ตัวเดียวนะครับ อยากให้เพื่อนๆไปดูกลุ่มประกันนะครับ กลุ่มประกันจะได้รับอานิสงส์เยอะจริงๆสำหรับอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย นะเพราะว่า เขาไม่สามารถที่จะเอาเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงได้นะครับเขาต้องลงทุนในพวกพันธบัตรพวกเงินฝากเงินออม เงินฝากระยะสั้นอะไรพวกนี้ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยมันต่ำมากเนาะสมมุติว่าแต่ก่อนอยู่ที่ 0.25 แล้วกันนะครับ แล้วมาในปัจจุบันสมมุติว่านะสมมุติว่าดอกเบี้ยเพิ่มเป็น 0.75 เงี้ยหมายความว่ากำไรของเขามันจะเพิ่มขึ้นประมาณ 200% ได้เลยนะครับ ตรงนี้อยากให้ติดตามดูเนาะเกษตรอาจารย์พืชให้ stop loss ที่เท่าไหร่ครับในตอนนี้นะ ย้ำว่าในตอนนี้นะครับและอาจารย์มองว่ามันเริ่มจะเป็นขาลงหรือยังเปิดดูตัวเกษตรเนี่ยนะครับถ้าเอาตรงเนี่ยตัวกราฟเนี่ยเขาบอกอย่างหนึ่งว่าตัวเนี้ยมันคนเล่นไม่ค่อยเยอะ ดูนะดูโซนนี้นะครับการเทรดต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 400,000 200,000 หลักหมื่นก็มี นะก็หลักหมื่นถึงหลักแสนแล้วกันนะครับต่อวันนะฮะ ทีนี้พอมันมีคนเข้ามาเล่นเยอะมากขึ้นหน่อยเนี่ยมันจะทำให้กราฟจากเดิมที่หน้าสั้นๆอย่างเงี้ยมันกลายเป็นหน้ายาวๆเห็นไหมฮะ ปั้ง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  แล้วตอนนี้ผมคิดว่าเขาเลิกเล่นแหละนะครับเพราะว่าดูจากกรอบเนี่ยแนวรับมันโซนนี้ เนี่ยนะแนวที่เขาเล่นกันนะบาท60จนถึงบาท8นะครับแล้วชุดนี้ก็มี volume เข้ามาเห็นไหม นี่ชุดนี้มี volume เข้ามาแล้วชุดนี้ก็หมดแหละนะครับ แล้วก็หลุด low แล้วด้วยนะ1 โล2 โล 3 โลเนี่ยเดี๋ยวจะหลุด low ที่3นะครับก็ในมุมมองก็คิดว่าเลิกเล่นแล้วนะครับแต่จะกลับมาเล่นใหม่ไหม อันนั้นก็ต้องรอติดตามดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้ volume น้อย เวลาเล่นก็เอาจริงสนุกนะ day trade ก็จะสนุกมากนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีการกลับตัวไหม ซึ่งโซนของการกลับตัวนะครับ ก็ควรจะอยู่โซนนี้ ถ้าจะกลับนะ ควรอยู่โซนนี้ครับ ไม่ควรจะต่ำกว่า 1.84 เพราะฉะนั้นคำถามคือวาง stop loss ไว้ที่ไหน ก็วางไว้ที่ 1.84 ได้เลยนะครับ เพราะถ้าหลุดก็ต้องไปรอที่ 1.6 เลยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์สุดท้ายเนาะคุณกุสุมานะครับ บอกว่าอาจารย์พืชตู้เต่าบินที่ยังเพิ่มไม่ได้อาจจะเป็นเพราะอ๋อหมายถึงว่าไอ้ของเดิมใช่ไหมฮะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขก่อนถ้าโอเคแล้วคงเพิ่มตามเป้า คิดว่าเพิ่มไม่ทันนะครับ ในปีนี้ตอนนี้คือเริ่มเดือน 8 แล้วนะฮะ เพิ่มให้ตายก็เพิ่มไม่ทันครับ อัตราในการผลิตตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 25-30 เครื่องต่อวัน อยู่ที่ประมาณนี้แหละ ก็เป้าเขาก็ปรับลดลงมาเหลือ 3,500 เครื่อง ในปีนี้นะครับ ผมไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ แต่ตัวเดียวที่ผมพูดมาเสมอตลอดเลยก็คือปริมาณเครื่องที่เขา commit เอาไว้อะ นึกออกไหมนะ commit ไว้ เดี๋ยวผมจะทำสกู๊ปพิเศษให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็จะ เรียบเรียงให้ฟังว่าแบบมายังไงเป้าแรกอยู่ตรงไหน ขยับลงมายังไง แล้วก็สุดท้ายเป็นยังไง เดี๋ยวจะทำให้ดู แต่ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะครับ อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆ สมมตินะฮะ สมมติว่าผมทำเครื่องดื่มชนิดใหม่ขึ้นมา ซึ่งมันไม่เคยมีมาก่อนนะครับ นี่เป็นเครื่องดื่มแบบชนิดใหม่ขึ้นมา ไม่ใช่โคลาไม่ใช่กาแฟ ไม่ใช่ โกโก้ ไม่ใช่โซดา แต่มันเป็นเครื่องดื่มชนิดใหม่ขึ้นมาเลย แล้วก็ ตอนนี้คือคนกินก็เริ่มติดใจนะครับ แต่เนื่องจากมันใหม่ไง มันอาจจะแบบ มีอะไรก็ไม่รู้ในเนี้ยที่เราจะต้องพัฒนา เอ๊ะต่อไปไปเจอแบบ เอ๊ะคนกลุ่มนี้กินแล้วท้องเสีย คนกลุ่มนี้กินแล้วรู้สึก เอ๊ะมันรสชาติมันไม่ดีเฟื่อนๆหรืออะไรเงี้ย แต่ อีกก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ชื่นชอบรู้ไหม มันต้องมีการปรับไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะ 1คือคน เข้าใจพฤติกรรมใหม่ 2 เราอาจจะได้รสชาติที่มันดีขึ้น หรืออาจจะได้ วัสดุในการหีบห่อเนี่ย ที่มันเหมาะสมที่สุดกับสิ่งนี้ ซึ่งมันใหม่ไงก็ทั้งผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน มันต้องใช้เวลาอยู่แล้ว อันนี้เข้าใจ ในกระบวนการนะครับ แต่ว่าของเตาบินเดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งโอเคนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับ แอดกันเป็นเพื่อนไว้ ที่ Line @MoneyHero นะครับ พิมพ์คำว่า แอดแล้วก็เติมด้วย Money Hero ไม่ต้องเว้นวรรคสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย